ครับก็ สวัสดีสมาชิกนะครับตอนนี้เราอยากให้ทุกคนมีคำถามมาเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผัก ที่ผมเคยพูดประจำว่า ทุนระยะเวลาการคืนทุนคุ้มไหมเพราะตอนนี้ที่เราได้ไปเห็นเกษตรกร เหมือนเกษตรกรจำเป็นหรือเกษตรกรมือใหม่หรือเริ่มศูนย์เลย ตกงาน ไม่มีงานทำ กลับมาบ้านอยากทำเกษตรแต่พอบอกทำเกษตรที่บ้านเนี่ยส่วนมากแล้วครอบครัวจะไม่ยอมรับเกี่ยวกับเรื่องอยู่รอดไหมมีรายได้ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำทำกันมาท่านติดตาม ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ YouTube ของเรานะครับที่ไปปลูกผักที่กรมพัฒนาที่ดินที่ให้ดูเรื่องการปลูกผักสลัดว่ามันสามารถปลูกระยะไหนปลูกห่างปลูกถี่ปลูกเป็นแถวแล้วสามารถจะเก็บเกี่ยวรายได้หนึ่งรุ่นหนึ่งขอบใช้ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่แล้วสามารถจะมีรายได้เท่าไหร่นะครับที่นี่คือที่ ราชบุรีนะครับก็คือสมชายได้เริ่มต้นจาก ได้ฝึกเกี่ยวกับเรื่องการหาข้อมูลในการทำปุ๋ยการเพาะกล้าผักการปลูกจนทุกวันนี้สามารถมีคำตอบให้กับพี่น้องละเพราะฉะนั้นลูกศิษย์หลายๆคนเราจะพยายาม บอกกับทุกคนว่า สิ่งที่เรียนรู้อย่าเรียนรู้เพื่อเป้าหมายในตัวเองเท่านั้น เราต้องการให้ท่านเป็นบุคคลต้นแบบ ที่สามารถตอบคำถามให้กับเกษตรกรหรือรุ่นน้องๆต่อไปได้ ว่าถ้าจะปลูกจะเริ่มต้นอย่างไรแล้วก็การทำไม่ว่าจะทำกับพื้นดินด้วยการทำแปลงกับดินหรือ ยกชั้นตอนนี้สมชายก็ เก็บข้อมูลในการพัฒนาเรื่องการยกชั้นขึ้นมาว่ามันข้อตอบโจทย์เลยก็คือสำหรับผู้สูงอายุ นะครับผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเมื่อผู้สูงอายุเนี่ยสามารถจะทำได้อย่างไรก็คือวิธีการทำคือหลักการง่ายๆด้วยวิธีการง่ายๆ คือไม่ต้องหาดินสามารถเอาอินทรีย์วัตถุใส่พออินทรีย์วัตถุใส่แล้วเนี่ยสามารถที่จะ แก้ปัญหาอะไรแก้ปัญหาเรื่องการไม่ต้องปวดเข่าหรือเรียกว่าไม่ต้องนั่งลงไปกับพื้นสามารถที่จะทำผักได้ตลอดนะครับเดี๋ยวจะให้สมชายได้ ให้ข้อมูลว่าถ้าเราปลูกเนี่ยความกว้างเท่าไหร่ความห่างเท่าไหร่จะได้กี่ต้นต่อหนึ่งชั้นต่อหนึ่งแปลงครับผม
ครับ ก็การปลูกผักดังที่อาจารย์ได้เกริ่นไปนะครับ การปลูกผักบนชั้นเนี่ย ส่วนมากเราจะปลูกกันที่ระยะเมตรห้าสิบกับเมตรยี่สิบ ความความกว้าง
นั่นคือความกว้างของชั้น
ความกว้างของชั้นเมตรยี่สิบกับเมตรห้าสิบความยาวขึ้นอยู่กับ แต่แต่ละท่านต้องการเลยแต่ของผมนี่ใช้ระยะหกเมตรผมผมจะระยะความกว้างเมตรยี่สิบกว้างหกเมตรผมปลูกกวางตุ้งต่อต้นเนี่ยยี่สิบเซน
หมายถึงว่าระหว่างหลุมเนี่ยหรือว่าระหว่างต่อต้นเนี่ย
ครับ
ยี่สิบคูณยี่สิบก็คือยี่สิบเซนคูณยี่สิบเซน
ครับ ถูกต้องครับยี่สิบเซนคูณยี่สิบเซน
ครับ แล้วระหว่างแถวจะได้กี่แถว
ถ้าระหว่างแถวนี่จะได้หกแถว
ได้หกแถวเมื่อได้หกแถวแล้วเนี่ยถ้าความยาวเนี่ยจะได้กี่ต้น
อ่าทั้งหมดรอไอ้ทั้งหมดอ่า ยี่สิบหกต้น
ยี่สิบหกต้นถ้าเราอยากจะรู้น้ำหนักนะครับ
ครับยี่สิบหกต้น ครับ
ถ้าอยากรู้น้ำหนักตอนเนี้ย อันเนี้ยที่เราทดลองดูอันนี้ พูดง่ายๆว่ากำลังจะโตแล้ว
ครับ
กำลังจะโตน้ำหนักตอนนี้อยู่ที่สามขีดกว่าๆนะครับสามขีดกว่าๆแต่ผักของเราเนี่ยถ้าปลูกขนาดนี้ครึ่งกิโลต่อต้นเนี่ยได้แน่ๆ
ครับตามผิดครับ ครับ
แต่ว่าเราก็อยากจะให้เกษตรกรเนี่ยอย่าคาดหวังอะไรมากเอาว่าขนาดนี้ที่เราต้องการให้รู้จำนวนว่าถ้าหากว่าเราสามารถทำได้สามต้นต่อหนึ่งกิโล
ครับ
ถ้าได้สามต้นต่อหนึ่งกิโลเนี่ยชั้นก็คือต่อต่อหนึ่งแปลงที่บนชั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารวมแล้วเนี่ยได้ทั้งหมดกี่ต้น ได้กี่หลุม
ได้ทั้งหมดอ่า หนึ่งร้อยห้าสิบหกหลุม
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบหลุม
ครับผม
ถ้าหากว่าเราสามารถรวมสามต้นกิโลเนี่ยน้ำหนักรวมแล้วชั้นนี้จะได้กี่กิโล
อ่าประมาณห้าสิบสองกิโลครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบสองกิโล
ครับ ถ้าห้าสิบสองกิโลแล้วถ้าเกิดเราขายราคาถ้าเป็นท้องตลาดก็อาจจะขายสิบห้าบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท
ครับ ครับ
ถ้าขายผักไร้สารพิษจริงๆเนี่ยผมอยากให้ทุกคนอยู่รอดคำว่าอยู่รอดคืออะไรอ๋อผมปลูกผมขายถูกๆก็ได้โลสิบบาทขายได้ไหมขายได้ครับ
ครับ
บางคนไปขายที่ตลาด ระดับหน่อยก็ขายกันสี่สิบ
ครับ
ห้าสิบพอไปเข้าห้างแล้ว ต้นขนาดนี้ขายกันต้นละยี่สิบห้าสามสิบ
อืม
สามต้นขายกันหกสิบเจ็ดสิบอันนี้เราตีราคากลางลงมา
ครับ
พอตีราคากลางลงมาเอากันว่าโลละสี่สิบบาท
ครับ
ถ้าเราขายครึ่งกิโลก็ยี่สิบบาทไม่ได้แพงเลยนะครับยี่สิบ
ครับ ครับ
ยี่สิบบาทนี่ถือว่าไม่แพงแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราไปใส่ถุงขายเราขายถุงละยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบก็คือตั้งครึ่งกิโลแล้ว
อืม
นะครับทีนี้เรามาดูว่าถ้าหากว่าเราขายโลละสี่สิบบาทชั้นนี้เราได้น้ำหนักห้าสิบกว่าโลแล้ว
ห้าสิบสอง ห้าสิบสองกิโล
ห้าสิบสองกิโลถ้าหากว่าเป็นเงินสี่สิบบาทคูณห้าสิบสองออกมา
ครับ ก็ตกอยู่ที่สองพันนิดๆนะครับประมาณสองพันกับแปดสิบบาทประมาณนั้น
คือสรุปแล้วเนี่ยเราปลูกตีแต่ว่าหนึ่งเดือนครึ่งครับ เดือนครึ่งนี่จริงๆผักของเราเนี่ยไม่ถึงเดือน
ไอ้ต้นนี้ตั้งแต่ปลูกยี่สิบห้าวัน
ครับอันนี้ยี่สิบห้าวันอันนี้ที่ผมบอกแล้วว่ามันกำลังจะโตแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าปลูกหนึ่งเดือนกำลังดี แต่ในขณะที่เราอยากจะให้พี่น้องว่าอย่าคิดว่าอ๋อปีหนึ่งมีสิบสองเดือน
ครับ
สามารถปลูกได้สิบสองรุ่น
ครับ
แล้วรุ่นหนึ่งสองพัน สองพัน สองพันแปลงขนาดนี้เท่าไหร่เข้าไปแล้วใช่ไหมครับแต่อย่าคิดอย่างนั้นคิดแต่ว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณเดือนครึ่ง
ใช่ ครับ
เพราะว่าเราทำกล้าผักถามว่าจะทำเดือนละครั้งเลยได้ไหมได้ครับเพราะเวลาท่านจะตัดท่านก็เตรียมเพาะกล้าไว้ก่อนประมาณสิบห้าวัน
ใช่ครับ
แล้วพอตัดติดวันนี้ ตอนเช้าติดตอนเย็นสามารถปลูกได้เลย
ถูกต้องครับ
มันก็สามารถจะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งสามารถทำได้บางท่านอาจจะคิดว่าอ้าวผักมันสามารถทำได้เหรอแล้วมันปลูกต่อๆกันเนี่ยแล้วมันจะโตเหรอเพราะหลัก วิชาการก็จะบอกว่าปลูกผักไม่สามารถปลูกซ้ำได้ ไม่ว่าจะเป็นผักคะน้าปังตุ้งผักบุ้งผักกาดขาวไม่สามารถปลูกซ้ำของมันได้ทำได้ครับเพราะดินของเรากำลังมีอินทรีย์วัตถุ
ครับ
กำลังร่วนซุย
ครับ
โดยเฉพาะธาตุอาหารมันมีในดินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถปลูกซ้ำได้เลย
ครับ ครับแปลงนี้ก็ปลูกซ้ำครับ
ละ ครับปลูกซ้ำเลยนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าวิธีการปลูกซ้ำปลูกยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับครับอย่างที่ผมเคยพูดนะครับว่าเราอยากให้เห็นภาพทุกอย่างว่าอย่างเช่นที่ผมเคยปลูกสลัดนะครับส่วนมากแล้วปลูกบนชั้นเนี่ยจะนิยมปลูกสลัดกันส่วนใหญ่อยากจะปลูกคะน้าอยากจะปลูกกวางตุ้งอยากจะปลูกกระขาวกลัวมันไม่โตมันต้องสลัดอย่างเดียวนั่นแสดงว่าท่านคิดผิดแล้วนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าไม่ว่าจะบนชั้นหรือพื้นดินเนี่ยสามารถปลูกได้หมดโดยเฉพาะสลัดที่ผมเคยทำอยู่นะครับทำอยู่หลายรุ่นก็เก็บข้อมูลมาว่าถ้าเราปลูกฟางสองเมตรยาวสามสิบเมตรโดยใช้ตะข่ายตะข่ายเราคุมเลยแล้วก็เจาะหลุมยี่สิบเซนคูณยี่สิบเซนถ้าเราสามารถปลูกหนึ่งผืนยี่สิบเซนคูณยี่สิบเซนหนึ่งผืนจะได้ทั้งหมด
ครับ ครับ
หนึ่งพันสองร้อย หลุม ถ้า หนึ่งพันสองร้อย หลุมเราสามารถได้หกต้นกิโล
ครับ
ถ้าได้หกต้นกิโลจะได้น้ำหนักหนึ่งแปลงเนี่ยสองร้อยกิโลสองร้อยกิโลถ้าสลัดเราขายโลละแปดสิบบาท เราจะได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ถ้าได้ หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งไร่จะได้ทั้งหมดสิบเก้าแปลง
ครับ
ท่านก็ลองคูณดูนะครับถ้าสิบแปลงก็แสนหกละ แต่ถ้าหากว่ายี่สิบแปลงก็สามแสนละ แต่อย่าเชื่อนะครับอย่าเชื่อเอาครึ่งเดียวครับต่อหนึ่งรุ่นต่อหนึ่งไร่เอาแค่แสนห้าก็พอแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังให้ดูว่า ไม่ว่าจะผักทุกอย่างสามารถทำได้ถ้ามีองค์ความรู้แล้วสามารถตั้งแต่ การวางวางระบบ น้ำการใช้อินทรีย์วัตถุแล้วก็ปลูกพืชให้ได้ระยะ สามารถดูแลได้บางท่านอาจจะบอกโอ้ยมันทำไม่ได้หรอกต้องใช้สารเคมีการใช้เรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องแมลงแก้ปัญหาเรื่องวัชพืชเยอะแยะหมดจริงๆพวกเราทำอย่างนี้แทบไม่มีอะไรที่จะมากวนเราถามว่ามีไหมมีครับเดี๋ยวเราจะตอบว่ากวนแล้วแก้ยังไงครับผม